สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาแนะนำเนื้อหาของกิจกรรม computer science นะคะ หรือรหัสกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะคุณครูก็จะสอนกิจกรรมนี้นะคะคุณครูชื่อคุณครูจีรวรรณมันโสภานะคะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สำหรับกิจกรรมนี้จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะดูเลยนะคะ ในเนื้อหาภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามคอร์สด้วยกันนะคะอ่าก็จะมีคอร์สที่หนึ่งนะคะ คอร์สที่หนึ่งก็จะมีบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบแปด ส่วนคอร์สที่สองก็จะมีบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเก้า คอร์สที่สามบทที่หนึ่งถึงบทที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่งแต่ละบทเนี่ยก็อาจจะต้องให้นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์ที่จะนำเข้าสู่บทเรียนนั่นคือคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ใช้โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละบทเนี่ยมีเนื้อหากี่เรื่องและมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คอร์สที่หนึ่งนะคะจะมีทั้งหมด สิบแปด บทด้วยกันนะคะอ่าก็จะมีบทที่หนึ่งแผนที่แห่งความสุข ซึ่งเวลาที่นักเรียนเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอแต่ละบทแต่ละบทแล้วก็จะมีชื่อบทให้นักเรียนนะคะดูชัดเจน และก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ บทที่สองค่ะ บทที่สองขยับหน่อยสิขยับหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานเลยในการใช้งานเมาส์คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้โทรศัพท์ก็อาจจะได้ฝึกในการคลิกนะคะ ต่อไปค่ะบทที่สามค่ะ บทที่สามเป็นจิ๊กซอว์ อันนี้ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการลากแล้วก็การวางนะคะต่อไปบทที่สี่ค่ะ เป็นเขาวงกตนะคะ เขาวงกตก็จะเป็นการจัดลำดับนะคะ ก็จะมีส่วนของที่เป็นเขาวงกต debug นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ในเรื่องของหาจุดผิดพลาด จุดบกจุดบกพร่องของโปรแกรมนะคะอัลกอริทึมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมให้เราได้ฝึกแก้ปัญหานะคะ ส่วนบทที่เจ็ดนะคะ ผึ้งนะคะ ก็คือเป็นการจัดลำดับนะคะ แล้วก็ตัวบทที่แปดด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับการจัดลำดับ การสร้างพื้นฐานของการคิด การแก้ปัญหานะคะแล้วก็จะมีรูปร่าง รูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะ จะเห็นว่ามีในส่วนของผึ้งจะจะสังเกตเห็นได้ว่ามีผึ้งนะคะ มีในเรื่องของผสมผสานเกี่ยวกับการสะกดคำเข้ามาด้วยนะคะในตัวโปรแกรมนะคะ แล้วก็มีวนลูปเข้ามานะคะเล็กน้อยนะคะ ซึ่งคอร์สที่หนึ่งก็จะเป็นคอร์สที่นักเรียนได้ฝึกพื้นฐานทั้งหมด แล้วก็จะเป็นการฝึกคิดแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆนะคะ ต่อไป เเป็น บทที่ สิบสาม เขาวงกตลูปนะคะ มีผึ้งลูปนะคะ สังเกตว่า สิบสอง บทที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็จะเป็นเกี่ยวกับวนลูปนะคะ แต่ว่าก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บทที่ สิบห้า อีเวนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับคอร์สนี้นะคะ ให้นักเรียนได้ฝึก แล้วก็มีการสร้างเรื่อง สร้างตัวละคร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในบทที่ สิบหก ส่วนบทที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการฝึกทักษะในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะสังเกตเห็นบทที่ สิบแปด มีศิลปินนะคะ อันนี้จะต้องเอ่อมีการแก้ปัญหาในเรื่องของการวนลูป ซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็จะมีเอ่อให้เราได้ฝึกตรงนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือคอร์สที่หนึ่งนะคะ มีทั้งหมด สิบแปด บทนะคะ ไปดูต่อในคอร์สที่สองกันเลยค่ะ คอร์สที่สองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สิบเก้า บทด้วยกันนะคะ บทที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเขียนกระดาษกราฟ อัลกอริทึมในบทที่สอง เรื่องเครื่องบินกระดาษเห็นไหมคะ ก็สังเกตได้เลยว่าแต่ละคอร์สเนี่ยก็จะมีเรื่องชื่อเรื่องนะคะที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เพราะว่าเอ่ออันนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าความยากความง่ายเนี่ยมันจะมีระดับที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีบทที่สาม บทที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของการจัดลำดับนะคะ อ่า บทที่ห้ากับหก เจ็ด สังเกตว่าจะมีวนลูปเข้ามา ซึ่งนักเรียนก็จะต้องได้ฝึกการคิดแก้ปัญหาแบบซ้อนนะคะ คิดแก้ปัญหาแบบซ้ำหรือซ้อนเข้าไปอีกนะคะ บทที่แปดด้วยนะคะ ผึ้งลูปนะคะ คอร์สนี้ก็จะมีลูปเยอะค่อนข้างเยอะ เพราะมันจะเพิ่มระดับความยากของการแก้ปัญหาลูปเยอะขึ้นด้วยนะคะ บทที่เก้าโปรแกรมการถ่ายทอดข้อมูลนะคะ โปรแกรมการถ่ายทอดข้อมูลตัวนี้นะคะ แล้วก็ผึ้งนะคะ ผึ้งเนี่ยจะมีในเรื่องของการแก้ปัญหาจุดผิดพลาดนะคะ บทที่สิบ บทที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้ก็ยังมีการแก้ปัญหาจุดบกพร่องข้อผิดพลาดอยู่ แต่ว่าจะไล่ระดับความยากขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนบทที่ สิบสอง สิบสาม นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการแก้ปัญหาโดยมีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะในบทที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า สิบหก นะคะ เข้ามา ทำให้นักเรียนได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะ บทที่ สิบเจ็ด ก็จะเป็นการสร้างตัวละคร นะคะ สิบแปด ก็เกี่ยวกับดิจิทัลนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับดิจิทัลด้วย บทที่ สิบเก้า ก็จะเป็นเรื่องลูปนะคะ ทั้งหมดนี้คือคอร์สที่สองนะคะ คอร์สที่สองทั้งหมด สิบเก้า บทด้วยกันนะคะ เอ่อ ไม่ต้องกังวลนะคะว่านักเรียนจะทำได้ เอ่อ บางทีบางคนก็ทำไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะคุณครูมีสาธิต มีคลิปสาธิตให้กับนักเรียน ถ้านักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถไปดูคลิป ย้อน เอ่อ ดูวิธีการเข้าไป ฝึก จากคุณครู จากคลิปที่คุณครูสอนนะคะ มาดูกันต่อที่คอร์สที่สามเลยนะคะ คอร์สที่สามจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บทด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจากบทที่หนึ่งชื่อคิดคำนวณนะคะ ตัวบทที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ตัวเลขจะเข้ามาเกี่ยวข้อง บทที่สองนะคะ เป็นเรื่องของเขาวงกตนะคะ เขาวงกตเรื่องบทที่สามนะคะ ศิลปิน นะคะ เรื่องบทที่สี่เป็นฟังก์ชันนะคะ เป็นฟังก์ชัน บทที่ห้าคือศิลปินฟังก์ชันนะคะ บทสองบทนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องและต่อเนื่องกันนะคะ ต่อไปบทที่หกค่ะ บทที่หกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นการฝึกทักษะการแก้ปัญหา การคิด นะคะ การวางแผน การจัดลำดับ นะคะ ทั้งหมด แต่ว่า จะแบ่งเป็น part part เป็นบทบท เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บทที่เจ็ดค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เงื่อนไขนะคะ กับบทที่แปดด้วย ซึ่ง บทที่เจ็ด บทที่แปดเนี่ยจะมีความ ซับซ้อนแล้วก็มี แบบฝึกที่ทำให้เราได้คิดมากขึ้นนะคะ โดยมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ให้เราได้ฝึกแก้ปัญหา ต่อไป Songwriting บทที่เก้า ตัวนี้คือจะฝึก เอ่อ เขียนเพลงนะคะ มีดนตรีเข้ามานะคะ บทที่สิบนะคะ มีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บทที่สิบเอ็ด วนลูปนะคะ จะสังเกตเห็นว่าทุกบทจะมีวนลูปหมดเลยนะคะ วนลูปนี่ก็จะเป็นการทำซ้ำนะคะ ฝึกการทำซ้ำนะคะ การแก้ปัญหา บทที่ สิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ ลูป ลูปนะคะ ลูป ต่อไปบทที่ สิบสาม ก็ลูปซ้อนลูป นั่น นั่นหมายความว่าเราจะต้องคิดซ้อนเข้าไปอีกนะคะ อ่า แต่ว่าความน่าสนใจอยู่ที่ตัวโปรแกรมที่ เอ่อ น่าสนุกนะคะ มีแผนผังที่ น่าตื่นเต้น เห็นแล้วตื่นเต้น น่าสนใจ อยากเรียน ทำให้เรียนอยากเรียนแน่นอนนะคะ บทที่ สิบสี่ สิบห้า อ่ะ สิบสี่ มีการ debug debug ก็คือเป็นการหาจุดบกพร่องของโปรแกรม นะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เห็นนะคะ ต่อไปบทที่ สิบห้า นะคะ อาจจะฝึกทักษะเกี่ยวกับการใช้เมาส์เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แต่จะยากง่ายนั้นก็เดี๋ยวนักเรียนจะได้เข้าไปฝึกนะคะ การสร้างเรื่องสร้างตัวละครนะคะ มีมี create game ด้วยนะคะ แล้วก็บทที่ สิบแปด นะคะ เป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ที่ สิบเก้า cloud นะคะ มีภาษาอังกฤษแน่นอนนะคะ ยี่สิบ พลเมืองดิจิทัล อันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับการใช้ดิจิทัลนั่นเองนะคะ สอดแทรกเป็นบทเรียน บทที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของศิลปินนะคะ อันนี้ก็จะ มีความสนุกสนานนะคะ มีความเป็นศิลปะเพิ่มเข้ามา ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นของคอร์สที่สามนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บทด้วยกันนะคะ สำหรับ การแนะนำเนื้อหาทั้งหมดนั้น คอร์สหนึ่ง คอร์สสอง คอร์สสาม เราจะ เอ่อเรียนในเทอมนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ในรายสัปดาห์ สัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สาม และสัปดาห์ที่สี่นั้น ก็จะเรียนตามกำหนดการสอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้นักเรียนเข้าไปฝึก หรือเข้าบทเรียนตามที่คุณครูกำหนดด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะอาศัยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือในการ เข้าไปฝึกนะคะ เป็นช่องทางในการเข้าไปฝึก ก็อยากให้นักเรียนได้สนุกสนานกับกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนก็จะมีความสุขกับการได้ฝึกทักษะ ในกิจกรรม computer science ค่ะ สำหรับการแนะนำเนื้อหาของครู คุณครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ ถ้าใครสงสัย หรือมีปัญหาก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ในข้อข้อสงสัยนั้นคุณครูก็จะตอบให้นะคะ สำหรับ คลิปแนะนำเนื้อหาของสัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ